มีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบ ไม่ได้มีการผ่าหัวแต่อย่างใด สวยงามจริงๆค่ะ ถ้าท่านใดมีอย่าทิ้งนะคะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้แอดมินก็มากับบอนสี สีแดงๆชมพู มีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบ สวยงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ บอนสีที่แอดมินกำลังกล่าวถึง แอดมินได้มาในนามของบอนสีพระรักษ์ค่ะ แต่แอดมินดูแล้วแอดมินคิดว่าไม่ใช่บอนสีพระรักษ์น้องเป็นบอนสีกุมกันค่ะ จุดสังเกตของแอดมินก็คือก้านค่ะ ก้านของน้องมีสีสายบัวปอก ซึ่งบอนสีพระลักษณ์จะมีก้านสีเขียวค่ะ แอดมินอาจจะไม่ถูกต้องวอน FC นะคะ ท่านใดทราบว่าบอนสีต้นนี้คือบอนสีอะไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็มีไอเดียนำเศษโฟมที่เจาะมาจากกล่องปลูกผักไฮโดรโปนิก มาใช้รองก้นกระถางแทนกาบมะพร้าวสับหรือแทนถ่านที่เราใช้รองก้นกระถางเวลาปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ และบอนสีที่แอดมินจะทำการปลูกในวันนี้คือบอนสีต้นลูกชายชน หากทุกท่านจำได้บอนสีกระถางนี้ แอดมินได้ปลูกรวมกับบอนสีมงกุฎเพชรค่ะ ทุกท่านจะเห็นว่าทั้งบอนสีมงกุฎเพชรและบอนสีชายชนต้นลูก น้องมีใบใหญ่แตกหน่อดก เป็นพุ่มเป็นกอเกินกว่าที่จะอยู่รวมกันในหนึ่งกระถางแล้วค่ะ ดังนั้นแอดมินจะทำการแยกเปลี่ยนกระถางและปลูกใหม่โดยใช้วัสดุที่เหลือใช้ มารองก้นกระถางเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการปลูกต้นไม้และบอนสีทุกกระถางในวันนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ แล้วมาลุ้นกันว่าเราจะแยกบอนสีได้ทั้งหมดกี่กระถางค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมสำหรับดินปลูกในวันนี้กันก่อนค่ะ 1. ดินผสมใบก้ามปูหมัก แอดมินใช้เข่งขนมจีนตวงดิน ปริมาณ 10 เข่งค่ะ 2. ใช้เปลือกไข่คั่ว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 3. ผงชูรสใช้เป็นส่วนผสมในการปลูกในวันนี้ด้วยค่ะ ปริมาณที่ใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมที่ 4 กากกาแฟค่ะ ปริมาณที่ใช้กากกาแฟ แอดมินใช้ 4 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดของดินปลูกในวันนี้ให้เข้ากันเลยค่ะ ดินปลูกในวันนี้มีทั้งธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส และธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืชทุกชนิด รวมถึงธาตุแคลเซียมที่ได้จากเปลือกไข่คั่วค่ะ ดินพร้อมปลูกค่ะ และนี่คือเศษโฟมที่แอดมินได้มาจากกล่องปลูกผักไฮโดรโปนิกค่ะ ถ้าท่านใดมีอย่าทิ้งนะคะ เอามารองก้นกระถางปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ เราสามารถที่จะใช้เศษโฟมรองก้นกระถางแบบนี้ค่ะ ใช้แทนกาบมะพร้าวสับหรือถ่านที่เราใช้รองก้นกระถางเวลาปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่ดินที่เราเตรียมไว้ลงไปที่ก้นกระถางพอประมาณค่ะ ต่อจากนั้นให้ทำการรื้อกระถางค่ะ ด้วยกระถางเป็นแบบทรงแบน แอดมินเลยต้องใช้เสียมเล็กขุดเพื่อที่จะแยกหัวและหน่อออกมาค่ะ สิ่งสำคัญในการแยกหน่อและปลูกใหม่ของบอนสีก็คือต้องดูค่ะ เช็คดูว่ามีหัวเน่าหรือเปล่า หัวนี้เช็คแล้วไม่เน่าค่ะ เราปลูกได้เลย อย่าลืมใส่สตาร์เกิลจีเพื่อฆ่าเชื้อโรคในดินก่อนที่จะนำบอนสีลงไปปลูกในกระถางใหม่ด้วยนะคะ ทำการปลูกบอนสีชายชนต้นลูกกระถางแรกได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการแยกหน่อเปลี่ยนกระถางและปลูกใหม่ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำกระถางบอนสีและต้นไม้ทั้งหมดที่เราปลูกในวันนี้มาลดน้ำแล้วตั้งทิ้งไว้ในกระมังที่มีน้ำ 15-20 นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้ดินใหม่ในกระถางอุ้มน้ำบอนสีและต้นไม้อันเป็นที่รักของเราจะได้ไม่ขาดน้ำค่ะ ว้าว สวยงามมากค่ะสำหรับการแยกหน่อเปลี่ยนกระถางและปลูกใหม่ในวันนี้ จะได้บอนสีมงกุฎเพชรต้นลูก1กระถาง และบอนสีชายชนต้นลูกอีก4กระถาง ทุกกระถางจะเป็นบอนสีที่แยกหน่อค่ะ ไม่ได้มีการผ่าหัวแต่อย่างใด นอกจากที่กล่าวมาแอดมินได้ซื้อกระถางใหม่มา ปลูกลิ้นมังกร1กระถาง และปลูกอโกลนีมาอีก1กระถาง ปลูกกันแบบจุกๆกันไปเลยค่ะสำหรับการรองก้นกระถางด้วยเศษโฟมแทนกาบมะพร้าวสับ สวยงามจริงๆค่ะ หากท่านใดปลูกต้นไม้แล้วบังเอิญมีเศษโฟมอย่าทิ้งนะคะนำมาปรับใช้อย่างของแอดมินได้เลยค่ะแอดมินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ